ธรรมะสวัสดีครับ ทำไงอ่ะพนมมือ สวัสดีครับนี่
ธรรมะสวัสดีค่ะพระอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยมาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนวัดพุทธที่ปางปาโมดครับ
วัดอะไรนะ
วัดพุทธที่ปางปาโมดครับ
วัดพุทธิภาทิปา
ที่ปางปาโมดครับ
ที่ปรางประมดอยู่ตำบลอะไรเอ่ย
ตำบลบางสีเมือง
ตำบลบางศรีเมืองอำเภอ
เมือง
เมืองครับ
จังหวัด
นนทบุรีครับ
อ๋อมาจากจังหวัดนนทบุรีอยู่ปอะไรกันแล้วเนี่ย
ป ห้า
ปห้า มาทำอะไรกันที่วัดชลประทานวันนี้เอ่ย
มาเข้าค่ายครับ
มาเข้าค่าย
เขาค่ายกี่วัน
สองวัน
สองวันครับ
แสดงว่านอนที่วัดใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ได้ย้อนครับ
อ๋อมาเช้าแล้วก็เย็นกลับแล้วก็พรุ่งนี้มาใหม่ใช่ไหม
กลับเย็น ใช่
ครับ
มาเสาร์อาทิตย์เลยเหรอหรือมาเมื่อวานกับวันนี้
มาเมื่อวานกับวันนี้
เมื่อวานกับวันนี้ครับ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างได้อะไรบ้างที่มาเนี่ย
ได้ความก็ได้ความรู้แล้วก็ได้หนังสือเยอะแยะเลย
ได้ความรู้
โอ้ได้หนังสือด้วยได้ความรู้ด้วย
ใช่
ได้ความรู้เรื่องชาวพระพุทธการไหว้พระอย่างถูก
หนังสือใหม่ว่ะ
อ่ากล่าวการไหว้พระอย่างถูกต้องว่ายังไงอ่าไหนลองลองดูดิพนมมือให้
เปียกเปียก
พนมมือ
ถูกต้อง โอ้โห อะไรนะมืออยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็
หัวแม่มืออยู่
ระหว่าง
ระหว่างคิ้ว
เขาเรียกว่าอัญชลีใช่ไหม
วันทาอภิวาท
วันทา
ถ้าอภิวาทก็คือการกราบลงไปใช่ไหมโอ้สุดยอดมากเลยและ
ใช่
อ่ะอยากฝากอะไรถึงผู้ชมบ้างอ่ะอันนี้คนนี้ชื่ออะไรก่อน
ชื่อแอนค่ะ
ชื่อแอนนะชื่อจริงอ่ะชื่อจริง
ผมไม่
ชื่อจริงมาริกา
เข้าเข้ามานิดนิดนึงเออให้กล้องนะ
เข้าเข้ามาในกล้อง
ชื่อแอน
มาริกาอ่ะขยับมาชื่ออะไรครับ
ชื่อกัดครับชื่อจริงสมพงษ์เฉยกลางครับ
คำบนเสียงงชื่ออะไรครับ
ชื่อตาครับชื่อจริงณัฐพลเต่งทองครับ
นั่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเอโต้ครับชื่อ
เวลาคุยกับพระก็ต้องพนมมือใช่ไหมเออชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเอโต้ครับ นามสกุล
เฮ้ยโต้ดีๆเขา
เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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 
ชื่อเอโต้ครับ
ชื่อ
ครับผม
ชื่อจริงชื่อสุริพัฒน์พร่ำสอนง่ายครับ
ชื่อจริงชื่อสุพัฒน์ปัญญา
สาธุชื่ออะไรครับ
ชื่อพาวค่ะชื่อจริงชื่อนริชาเกหะค่ะ
สาธุชื่ออะไรครับ
เฮ้ยพูดดังๆ
โอปอค่ะ ชื่อจริงชื่อณัฐนิชา ลายเกตค่ะ
โอเคอยากฝากอะไรถึงผู้ชมบ้างอ่ะ
อยากบอกว่าให้มาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะ
อยาก ให้มาที่วัดชลประทาน
ใช่แล้วก็
เยอะๆนะครับ
ปากเกร็ดนนทบุรีเยอะๆมาทำบุญด้วยเพราะตรงนี้เป็นลานหินโค้ง
ใช่
เสาร์อาทิตย์จะมีคนมาทำบุญเยอะมากฟังธรรมด้วย
มาเยอะ
และได้สวดมนต์ยัง
ได้ส่วน
ตรวจแล้วครับ
โอเคขออนุโมทนาทุกคนเลยพนม
แล้วก็มี
มีหนังสือขายด้วยครับ
มือสวยๆ
ใช่
สาธุ
จะ กด